ดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุนัขค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายมากๆเลยนะคะคือไก่คั่วไข่นะคะโดยมีสมุนไพรที่ชูโรงนั่นก็คือใบกะเพราแต่เน้นย้ำนะคะน้องหมาบางตัวไม่ทานแต่พี่แสบทานนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะแม่ก็จะตั้งไฟก่อนนะคะแล้วเราใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการประกอบอาหารให้สุนัขนะคะซึ่งวันนี้นะคะแม่ก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการประกอบเลยเพราะว่ามันจะช่วยนะคะในเรื่องของโอเมก้า 3 นะคะ ทีนี้นะคะรอน้ำมันร้อนสักครู่นะคะเราก็กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกันนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะเราตีไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วขยี้ไข่ด้านนี้ก่อนนะ แล้วเก็บไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ ขยี้เขานะคะให้หมดเลยนะคะ ยิ่งอายุเยอะๆเราต้องใส่ใจนะคะในการทำอาหารให้สุนัขนะคะเพราะหลายๆโรคตามมาแม่หลังจากแม่พาน้องหมาไปฝังเข็มนะคะวันก่อนเจอน้องนะคะใน ปักรู้สึกนะเป็นโรค ถ่ายไม่ออกตลกมาก ถ่ายไม่ออกต้องมาหาหมอค่ะมาฝังเข็ม นี่นะคะ แล้วใส่เนื้อไก่ตามน้องคิดว่าปริมาณนะคะเราต้องคำนวณนะน้ำหนักตัวนะคะเดี๋ยวแม่จะสอนวิธีคำนวณนะคะให้ นะคะ ผัดให้ไก่สุกเลยนะคะ ซึ่งการคำนวณเนี่ยต้องเป๊ะนะปริมาณแล้วก็ต่อวันเราต้องดูว่าน้องหมาเราเนี่ยใช้พลังงานเยอะไหมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นน้องหมาอ้วนนะคะถ้าเกิดน้องหมาเหมือนพี่แสบอย่างเงี้ยเขาใช้พลังงานไม่เยอะนะคะต่อวันเนื่องจากว่าพี่แสบเนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่เนาะไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเดินกับรถฝึกแล้วนะคะหลายๆคนแนะนำให้แม่นะคะไปผ่าตัดนะคะในส่วนของ ข้อกระดูกนะคะตรงที่เป็นข้อสะบ้านะคะแต่ว่าแม่ยังไม่รู้ว่าจะยังไงกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ เอาละค่ะหลังจากนั้นนะคะแม่จะใส่ใบกะเพราไปนะคะสำหรับน้องหมาท้องอืดเลยนะคะก็น้องหมาอายุเยอะ อย่าใส่เยอะนะสำหรับพี่แสบพี่แสบไม่มีปัญหาเรื่องการกินใบกะเพราเพราะพี่แสบชอบกินสดมากนะคะเวลาท้องอืดพี่แสบจะไปกินเลยนะคะเมื่อก่อน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะท็อปปิ้งนะคะ ในส่วนของ โยเกิร์ตกันนะคะ พร้อมเสิร์ฟสุนัขแล้วนะคะ ง่ายไหมคะง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับน้องหมาที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของท้องผูกค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเสิร์ฟนะรอให้มันเย็นแล้วก็เสิร์ฟพี่แสบกันค่ะ ก่อนจะ on top กันนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็ได้อาหารสุนัขแล้วนะคะ แบบทำง่ายๆกันนะคะ เดี๋ยวแม่เอาไปเสิร์ฟพี่แสบกันเห็นไหมคะพี่แสบก็ทานนะคะ รวมถึงทานใบกะเพราด้วยนะ ซึ่งเป็นเมนูดีๆนะคะสำหรับสุนัขสูงวัยนะคะ แต่ต้องคำนวณปริมาณอาหารให้ดีนะคะ เนื่องจากว่าน้องหมาเนี่ยพออายุเยอะนะคะ การออกกำลังกายน้อยลงไม่นั้นนะคะ ถ้าเกิดเราให้กินเยอะเหมือนเดิมนะคะ น้องหมาจะอ้วนได้นะคะ เห็นไหมคะใบกะเพราเขายังกินเลยนะคะ ซึ่งใบกะเพรานะคะ ช่วยในเรื่องของเกิดนะคะ คือกรดไหลย้อนนะคะ ในสุนัขได้นะคะ ซึ่งน้องหมาจะชอบท้องอืดนะคะ โดยเฉพาะน้องหมาอายุเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่และพี่แจบขอลาไปก่อนค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะสำหรับเมนูนี้หวังว่าคงเป็นไอเดียให้ดีๆให้กับคุณแม่ท่านอื่นนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ